ร้านนี้เราจะเลือกจุดดีที่สุดของห้างอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีทางครับ แต่เมื่อเราได้สถานที่ของแล้ว มันมีอย่างเดียวก็คือ การใช้หน้าร้านเป็นตัวตัดสิน อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่รายการรวยด้วยฮวงจุ้ยกับผมธนากร ตันอาวัชนการครับ แต่วันนี้พิเศษครับ ผมพาท่านผู้ชมมาที่ ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตครับ นะฮะตรงนี้มันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่าโมโน แปลว่าไม่ใช่สเตอริโอ มันเป็นโมโนที่รวมอยู่ วันนี้เขาขายไก่นิวยอร์กอะที่ว่าอร่อย แต่วันนี้ครับ เวลาเรามาดู ฮวงจุ้ยตามร้านอาหารที่อยู่ในห้างนะครับ หนึ่งจุดอย่างอื่นเราไม่สามารถเลือกได้เลยว่า ร้านนี้เราจะเลือกจุดดีที่สุดของห้างอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีทางครับ แต่เมื่อเราได้สถานที่ของแล้ว มันมีอย่างเดียวก็คือ การใช้หน้าร้านเป็นตัวตัดสิน แล้วหน้าร้านนั้น มีกฎเกณฑ์อยู่ไม่กี่อย่างครับ คือ 1 ความโล่ง คือหน้าร้านกับ 2 ประตูคือหน้าร้าน แล้วเราจะจัดยังไงบ้าง ทีนี้เราพูดถึงความโล่งความโปร่งก่อน ตอนนี้เรามาดูข้างบนเนี่ยจะเป็นช่องว่าง สังเกตไหมครับว่าในทาง จัดโซนสไตล์ของเซ็นทรัลเขาจะมีเจาะช่องอยู่ตลอดช่องตรงกลางบ้างช่องตรงไหนบ้างก็คือยกให้มันเป็นเหมือนของ ทิศทางของฟ้าทีนี้เรามาอยู่หน้าร้าน โมโนเนี่ย ทีนี้ มาพับเลือก ทางคนเดินพับเนี่ยแล้วมันก็จะเข้าตัดไปทางนี้ท่านผู้ชมดูครับนี่เป็นทางขึ้นลิฟต์และเป็นห้องน้ำนี่มันเป็นข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งหนึ่งลิฟต์คนต้องเดินเข้ามาเหมือน ลิฟต์ก็คือผมคิดว่าเป็นที่พักรถนะครับเหมือนท่ารถเมล์ทุกคนจะมาขึ้นลิฟต์ก็ต้องเดินผ่านตรงนี้ แล้วเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินผ่านตรงนี้แปลว่าจุดที่จะวิ่งมาที่นี่จุดอันนี้ ถ้าจากโน่นอ่ะมันก็จะเข้านี่แปลว่าลูกค้าทางนี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่ากับลูกค้าทางนี้ เมื่อลูกค้าวิ่งมาทางนี้ปั๊บนะฮะจะเจอร้าน อยู่ตรงนี้ก่อนจะหมุนและเราตีลมรอบไปข้างๆทั้งหมดเนี่ยครับ กระจกจะโล่งหมด แปลว่าเขาต้องการให้เรามองเห็นข้างใน ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าช่องตรงนี้ ท่านผู้ชมครับไอ้ช่องอย่างเนี้ย ทิศทั้งหลายเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3ช่อง คือทิศตรงกลางทิศด้านซ้ายและด้านขวา ตรงนี้เราแบ่งผ่าครึ่งแปลว่าอันเนี้ย กินทิศเดียวคือทิศใน ดูว่าทิศตรงไหม แหม ตำแหน่งทิศตัวนี้มันเป็นกึ่งคุง ตรงกลางต้องนิ่งสลับหน้าสลับหลังกัน ถ้าผมจะลากไอตัวป้ายโฆษณาตัวนี้ มานี่นะเดี๋ยวดูครับ แป๊ดนะ มากั้นตรงนี้ มากั้นตรงนี้วางก่อนตัวนี้โชว์ไว้อย่างนี้นะครับแล้วตัดเข้าทางนี้ ตัดคนเข้าทางนี้ นี่คือจุดตัวนี้ถามว่าตรงนี้เพราะอะไรผมแบ่งช่องข้างหน้าเนี่ยเป็น3ช่อง ช่องนี้คือตัวกลาง เมื่อทิศอย่างนี้ตัวกลางรั่วแสดงว่าลูกน้องเนี่ยไม่นิ่งเข้าเข้าออกออกบ่อยเรายึดให้ลูกน้องนิ่งขหน่อยแต่การค้าเนี่ย มันวิ่งอยู่ทางนี้แล้วมันค่อนข้างดี ถ้ามุมนี้ หรือห้างนะ เกิดตั้งน้ำพุตรงนี้ขึ้นมาผมว่าที่นี่จะสุดยอดเลยครับ จะเป็นข้อดี แต่จุดดีของเขาจะมีอีกจุดนึงครับเราวิ่งตรงไป ผู้ชมลองดูเนี่ย เราเข้ามาตรงนี้ดีกว่า ครับมานี่ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นทั้งครัวและจุดประธานต้อนรับลูกค้าทั้งหมดเลยเพราะเนี่ยพ่อครัวทั้งหมดหรือพนักงานทั้งหมดเนี่ยจะเห็นลูกค้าทุกๆคนที่เข้ามาหน้าร้านเลย แสดงว่าตรงนี้เขาจะเอาใจใส่ลูกค้าทุกๆคน อยู่ในสายตาหมดไม่ว่าจะพลิกยังไงนะพอเข้ามาปั๊บจุดด้านซ้ายเนี่ยเมื่อกี้ถ้าผมเติมน้ำหน่อยแปลว่า กำลังทางหัวใจเนี่ยมีการ สื่อการเต้นดีขึ้นจุดตัวนี้เป็นจุดเรียกลูกค้าจากจุดว่างข้างนอกเข้ามานะครับแล้วตัวในที่เนี่ยผมจะย้ายทีวีตรงเนี้ย ตรงทีวีตรงเนี้ย ไปอยู่จุดหลังตรงกลางอีกจุดหนึ่ง เป็นเคาน์เตอร์ที่วางนั้น จะทำให้ร้านนี้ perfect มากขึ้นทั้งๆที่ตอนนี้เพราะว่าที่เราถ่ายนี่ก็คนเยอะพอสมควรผมอยากเดี๋ยวก่อนที่ผมจะสรุปจบตรงนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าถ้าท่านผู้ชมเป็นกุ๊กทุกคน แล้วมองไปข้างหน้า คนที่เข้ามาทุกคนจะผ่านสายตาของ กุ๊กรูปหล่อทั้งนั้นเลย นะฮะจะทำให้รู้ว่าวันนี้เราจะทำอาหารให้ทุกคนได้รับประทานอย่างสบาย เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ